สวัสดีครับท่านนายกครับ วันที่ 26 กรกฎาคมนี้ก็เป็นวันที่คล้ายวันเกิดของท่านนะครับ พวกเรา ไม่ว่าจะเป็นประชาชนที่บ้านผมนครพนมหรือทั่วประเทศเนี่ยก็คิดถึงระลึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คณะของพวกเราที่เรียกว่าคณะผู้สื่อข่าว DNC News นะครับซึ่งก็เป็น ผู้ที่รักท่านตลอดเวลาไปพบท่านมาทั้งหมดแล้วล่ะ ก็มาทำเรื่องการข่าวในภาคนี้นะครับ ก็เลยมีโอกาสที่จะ ทักทายท่าน หรือผ่าน สื่อมวลชนทั้งหลายสื่อ ไปนะครับก็กราบเรียนท่านว่า ทุกๆปี พวกเราทั่วประเทศระลึกถึงบุญคุณของท่านที่มีต่อประเทศนะครับ ในหลักปรัชญาการเมืองของท่าน ในเรื่องของการ ลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้เนี่ยเป็นหลักที่ทำให้พี่น้องประเทศไทยของเรา ประชาชนเราเจริญขึ้นมากครับผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าการลดรายจ่าย โดยบัตรทอง30 บาทรักษาทั่วโลกเนี่ยพี่น้องประชาชนทั่วประเทศสรรเสริญครับ คำว่าอนาถาหมดไป เขามีศักดิ์มีศรี เขามีเงินของเขาติดตัวไป คนละ 3,000 บาทตัวเงินของเขาเองนั่นแหละครับ ที่สมัยท่านได้จัดสรรนักธรรมมาตลอด อันนี้ก็เป็นหลักการอันหนึ่งที่ลดรายจ่ายเขา หรือผู้เฒ่าผู้แก่ ที่อายุเกิน60 ปีได้700 800ก็เป็นที่พึ่งพาของเขาครับ นั้นสิ่งต่างนี้การลดรายจ่ายอย่างนี้ เป็นเรื่องที่อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นเรื่องหลักกว่าการของรัฐสวัสดิการไม่ใช่ประชานิยมอย่างที่ใครเขาโจมตีนะครับ ครับในการเพิ่มรายได้ ตัวอย่างที่เห็นชัดๆก็คือเรื่องชาวนา ในเรื่อง จำนำราคาข้าวเนี่ย ชาวนาร่ำรวยขึ้นนะครับ แต่คนเสียผลประโยชน์ก็มีจึงทำให้เกิดปัญหามากมาย แต่ความชาวนาจะอยู่ในหัวใจของท่านเพราะอย่างนี้ เอาหัวใจของเขา หัวใจของท่านมาผสมกัน อยู่ในนี้ตลอด ระลึกถึงท่านตลอดเวลา เพราะนั้นทั่วประเทศผมจะคิดว่าผมจะกล่าวได้ว่าทุกๆคน ระลึกถึงท่านในวันนี้ ถึงแม้ว่าบ้านเมืองยังอยู่ในยุคที่ ถูกยึดอำนาจไปแต่หัวใจ ยังเป็นของท่านนายกตลอดเวลา เราคิดถึงท่านครับ ถึงแม้ว่าจะห้ามไม่ให้ทำบุญทำทานแต่ทุกคนก็แอบที่จะทำบุญแอบที่จะภาวนา ให้พระท่านนายกรัฐมนตรีของเราอยู่ในหัวใจของเรา มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงครับ เป็นหนุ่มน้อยกว่าอายุนะครับอายุก็ผ่านไปผ่านไปแต่ความเป็นหนุ่มแน่นของท่านนั้นยังเข้มแข็งตลอดเวลา พวกเราขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ มาดลบันดาลให้ท่านมีแต่ ความเข้มแข็ง ปราศจากโรคภัย ใครคิดร้ายต่อท่านขอให้ไม่มีอันเป็นไปนะครับ ก็ขอให้ท่านจงโชคดี ท่านโชคดีอยู่แล้วก็ขอให้มากมากขึ้นไปที่สำคัญคือสุขภาพอนามัยของท่านให้มีอายุยืนต่อไปเพื่อเป็นที่พึ่งพาถึงแม้ว่าอย่างไรก็ตามพึ่งพาทางใจเป็น จิตวิญญาณของประชาธิปไตยของพวกเราสืบต่อไปครับ ขอให้ท่านจงเข้มแข็งสมบูรณ์พูนสุขครับกอบด้วยอายุวนะสุขภละครับขอจงโชคดีโชคดีครับคิดถึงครับ